ครับผมสวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนครับ สุขุสุคน FC น้ำเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมเนี่ยมาเบิ่งควายอยู่ตามทงไฮ่ทงนาครับผมมื้อนี้ แฟนเพจแฟนคลับเรียกร้องถามหาเนาะครับเนาะคือบ่ถ่ายควายมันแหน่เพิ่นว่า ตามคำเรียกร้องครับผมมื้อนี้ได้มาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สีครึมๆแน่อยู่แหละครับมื้อนี้ก็ได้ ฝนเป็นตะตกอยู่เนาะครับเนาะ นี่ควายแม่ลูกด้วยครับแม่ลูกลูกเพิ่นตัวแม่ ลูกเพิ่นสิได้3 เดือนนี่นะครับ เพิ่นให้ลูกจบดีอยู่เนาะครับเนาะ แม่นี่สูงประมาณอยู่ที่100แต่140หรอครับขาด140ก็สิประมาณเส้น2 เส้นเนาะครับเนาะแม่นี่ ลูกเพิ่นนี่ ลูกเพิ่นตัวแม่นะครับเด้อตัวนี้ เพิ่นนะครับ แม่เพิ่น แม่นี่สมไว้หรอบ่พ่อ มันสมบ่แม่นี่ แม่นี่ยังบ่ทันสมเนาะครับแม่นี่ ลูกเพิ่นก็เพิ่งได้3 เดือน 4 เดือนนี่นะครับว่าไรก็ได้ลูกเพิ่น ปล่อยไว้ทงให้ทงนาอยู่นะครับลูกเพิ่นตัวแม่ เพิ่นนะครับบรรทายเพิ่นเสียเพิ่น เป็นงัวยังเป็นควายยังสาวอยู่เนาะครับงัวเพิ่นว่าล่ะทายถึงงัวอะไรก็ได้ เป็นควายสาวอยู่เนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนครับ อยากเลี้ยงควายให้ว่าคือนึกอยากเลี้ยงควายเนาะครับเนาะ ได้เลยครับผม ยังถักจังโทรมาเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับลูกคน ซุ้มของมันเบิ่งไกลๆเลยครับเด้อมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว แอะแอะนะครับพอๆกันเนาะครับต้นโต ตัวน้อยนะครับลูกคนตัวน้อยแต่ว่าเป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ นั่นนะครับแดนมาหาแม่ล่ะ กำลังดื้อกำลังมึนครับซ้ำนี่ นี่ครับตัวแดนไปหาแม่อยู่ทางหน้านะครับ นั่นนะครับฮอดแม่แหละครับกึบตัวแม่นะครับลูกเพิ่น แฟนเพจแฟนครับอยากเลี้ยงเนาะครับเนาะ ได้การอยู่ครับเพราะว่าเป็นลูกแม่ เมื่อโดนนะครับก็ได้4-5 ตัวแล้วครับแนวนี่ พอเพิ่นได้น้องห่วมจังได้ก็อยากเซิงครับผมคันได้น้องห่วม บ่ว่างัวว่าควายเนาะครับเนาะก็สิเป็นแบบเดียวกันเบิด ก็จังมาเบิ่งแม่ลูกอีก ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะแม่นี่เพิ่นสูงนะครับเด้อ ความสูงที่ประมาณอยู่ประมาณ104ขึ้นไปครับผม ถึง145เนาะครับเนาะ
ว่าเขาสิจ้างเชิงนี่พ้อยน้อย
140บวกอยู่ครับอันไหนก็พอ
เขาสิจ้างเชิงนี่เพราะว่าพ้อยสิ
แม่น ต้นโตมันดีแม่อิหยังก็ดีเบิด ตาแต้มแจ่มจ้ำดีอยู่ จอมเพิ่นอยู่ดีพร้อมนะลูกเพิ่น นี่นะครับลูกแม่ที่ผมสิพาไปเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นเป็นตัวผู้ด้วยครับต้นโตยาวดี สีดีครับสี พอพันธุ์ที่เพิ่นทับไว้สิเป็นพอพันธุ์ดีครับอยู่ครับนี่ พุ่นไปหาแม่แล้วครับบัด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับก็แม่เพิ่นสมไว้แล้วนะครับ แม่เพิ่นลูกแรกลูกที่สองเนี่ยครับ เพิ่นสมไว้อยู่เนาะครับเนี่ย ตัวที่เพิ่นสมไว้เนี่ยครับลูกที่สอง เป็นยังเป็นควายสาวอยู่เนาะครับเนาะ ควายสาวๆอยู่ ความสูงก็สิประมาณ140บวกไปถึง145พุ่นครับ46พุ่นละ แต่ว่าก็บ่ทันในวัดเนาะครับเนาะ กะประมาณการ ว่าต้นโตเลี่ยมโตเพิ่นดีอยู่ครับผม เป็นควายอ่างลางดีอยู่เนาะครับเนาะหางเพิ่นก็งามดี หางเพิ่นเลิกดีครับหางเป็นพัวดีเนาะครับเนาะ หางเป็นพัววานมาเอารถ เพิ่นผสมเพชรลำพูไว้เด้อครับผ่านสองรอบแล้วครับเนี่ย ผ่านสองรอบเลยนี่เนาะพอเขาสามรอบเด้อ
19 เมษา
โอ้ สม
9 เมษา
เริ่มสมตั้งแต่19 เมษายนเนาะครับเนาะ โอ้ สามรอบครับสามรอบ เมษาพฤษภามิถุนา ในสามรอบสี่รอบสี่นี่ครับ มีใบสมให้นะครับแม่นี่ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้เนาะครับเนาะ
มีใบไปทั้งใบ
มีใบให้ดีให้พร้อมครับผม แต่ที่แน่ๆก็สมพอพันไว้ดีๆแม่เพิ่นสูงๆจังซี่ก็เพิ่นเปิดราคาไว้บ่แพงนะครับเด้อราคาพอฟังอยู่พอเพิ่นเปิดไว้เนาะครับเนาะ พุ่นนะครับบันท้ายเพิ่น เบิดเท่านั้นครับทางไง เพิ่นกำลังเล็งหญ้าเนาะครับบัดนี้ อยู่ทางจังหวัดยโสทุกเขตนะครับผม ก็เริ่มมีหญ้าเนาะครับเนาะควายก็เริ่มได้กินหญ้าแล้ว ทั้งท้องพร้อมวันนี้ก็มีแต่สิพีแล้วครับบัดนี้ แม่ลูกคู่นี่เป็นลูกเพิ่นเป็นตัวเถิกนะครับเด้อ เพิ่นผสมไว้เจ้าเพชรลำพูเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับลูกเพิ่นต้นโตยาวดีครับ ทรงลูกดีอีกต่างหากเนาะครับควายแม่นี่ เป็นแต่เห็ดแม่บอกแม่พันธุ์คือกันนะครับนี่ เพราะว่าเพิ่นสมไว้แล้วเนาะครับซื้อ2ได้3ครับนี่ พุ่นนะครับลูกเพิ่น ตัวใหญ่เนาะครับเนาะลูกเพิ่น แม่เพิ่นกับต้นโตยาวดีนะครับแม่เพิ่นเบิ่งเอาเลยครับผม ต้นโตยาวดีครับ หมอสิเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่เนาะครับเนาะ ที่ผู้ใดสายใดอยากเลี้ยงควายเนาะครับเนาะก็พอ เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์อยู่อีกอย่างหนึ่งก็ ยังเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้อีกยาวไกลนะครับเพราะว่าเป็นควายสาวอยู่นะครับเนาะ ยังสิได้ลูกอีก หลายตัวครับ ความสูงก็ยังสิขึ้นไปอีกอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ กว่าสิ เสาสูงก็สิพุ่นละครับ ลูกสี่ตัวพุ่นนะครับตัวที่สี่จังสิเสาสูงเนาะครับเนาะ นี่ก็ตัวแรกตัวสองกำลังท้องอยู่นี่แหละครับ ถ้าแฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็จังโทรมาครับผม อย่างควายพอผมเด้อครับเด้อ แฟนเพจแฟนครับถ้ามักแน่ๆก็นี่แหละครับตัวนี้เลยครับผม เบื้องหางเพิ่นเลยครับหางวันหางงัวเอารถครับผม พวกวันหางมาเนาะครับเนาะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในการอยู่ครับแนวนี้ ถ้าไปเบิ่งบันไทยใกล้ๆอีกเทื่อนะครับ ครับพุ่นนะครับ บ่เสียหลายเนาะครับแม่นี่ ทั้งแม่สาวพร้อมเป็นอนาคตยังอีกยาวไกลครับแนวนี้ ถ้าแฟนเพจแฟนครับอยากได้ควายไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ ก็จังคอยติดต่อมาครับผม ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนครับที่ติดตามผม วันนี้คลิปต่อไปผมสิพาไปเบิ่งงัวงามเนาะบ้านครับเด้อ มีงัวงามอยู่2ตัวเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม มักกะจังโทรมาครับผม ครับผมสวัสดีครับ